เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อ่ะพี่คุณเข้าแล้ว
แม่แม่แม่วิลวันเข้ามาแล้ว
คุณทุกท่านนะครับ วันนี้ พี่พิกุลนะครับ จะขอเลขแม่วิลาวันนะครับ แม่ตำหนักแม่วิลาวันให้ได้กับสี่ทุกคนนะครับตำหนักแม่วิลาวันครับ แม่พิกุลนะครับ จุดธูปขอแม่วิลาวันนะครับ พี่พิกุลนะครับ ไปเที่ยวได้ทั้งประประไปเที่ยวทั่วประเทศนะครับ วันนี้อ่ะ
วันนี้
สดสดเอฟ
จุดธูปทูบกัน
นี่ครับ ทุกคนนะครับพามาดูแม่พิกุล
มันจะมา
กลางจุดอยู่นะครับ
จุดธูปธูปหนึ่งไทยก็จะนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคเรามาลุ้นกันตัวเลข
นานแล้วนะครับไม่ได้มาขอตรงนี้นะครับ
นี่คือตำหนักแม่วิลาวัน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อ่ะพี่คุณเข้าแล้ว
แม่แม่แม่วิลาวันเข้ามาแล้ว
มีเวลาเข้าร่างพี่พิกุลครับ
เข้าร่างพี่พี่พิกุลนะเข้าแล้วเข้าแล้ว
แม่ ลูกหลานมาดีเด้อ
พวกเราไม่ไม่ไม่ได้มา
จะมาจุดธูป
จุดธุร่างเข้าเลยมาจุด
อันนี้เนาะ
ฐาน
มาจุดธุอธิษฐานแล้วร่างมีเวลาวันเข้าแล้วตอนนี้
อืม
กำลังเข้าอยู่นะครับเนี่ยร้องไห้เลย
อืม
ท่านจะได้อะไรเนอร้องไห้เนอะ
แม่วิลาวันเข้าร่างเหรอคะพี่ไผ่
สัมภาษณ์ทีนี้
แม่วิลาวันเข้าร่าง
กำลังเข้าร่าง
ได้แต่ร้องไห้อยู่อืมเอาถามหน่อยสิแม่
คุณแม่ตำหนักคุณแม่วิลาวัน
วิลาวันนะแม่วิลาวันครับแม่ต้องการอะไรเนาะร้องไห้อย่าง
แม่วิลาวัน
อืม
เดียวเลย
แม่วิลาวันเขาต้องการอะไรเนาะเมื่อกี้เนี้ย
สื่อกับลูกหลานลูกหลานมาขอโชคลาภเด้อแม่เด้อ
อืม หลานไม่ได้มาลบหลู่มาขอโชคขอลาภงวดวัน
เออ แม่ลูกหลานมาถ่ายทำขอโชคลาภ
นั่ง นั่งสมาธิอยู่
แม่นบ่
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง
กำลังนั่งสมาธิ
นะคะนั่งสมาธิ
ทุกทุกคน
เอ๊ะตัวเลขตัวแรกเลขทูบเลขเจ็ดนะ
เจ็ดบ่
เจ็ดค่ะ
เจ็ดมาแล้วบ่
เจ็ดมาแล้วตัวหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่ค่ะ
อืมแม่นแม่นเด้อแม่มองเลขให้แม่นแม่นเด้องวดที่แล้วได้หกสองอะไรนะ เข้านะครับงวดที่แล้ว
หกสองสี่
หกสองสี่เออ
งวดที่แล้วหกสองสี่เนาะ
หกสองสี่
อืมงวดที่แล้วได้หกสอง
ที่มาถ่ายทำงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วไม่ได้มาถ่ายมาแล้ว
ค่ะ คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
แม่ไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะมาเดี๋ยว
อ้าว
พี่พิกุล
ออกแล้วออกร่าง
แม่ไปแล้ว
โอร่างแล้ว อ่ะพี่พิกุลหันมาหน้านี่นะ
ค่ะ
หันหน้ามาทางแอดมินหน่อยสิครับ มาไวไปไวมากแม่ว่าจะขอเลขสักหน่อยไม่ทันเลย
เมื่อกี้คุณแม่อธิษฐานว่ายังไงคะ
ค่ะ
อธิษฐานขอโชคให้ FC นั่นแหละ
ค่ะ
อ่ะพี่พิกุลหัน
คุณแม่เข้าร่างเมื่อกี้
แม่ มาผ่านร่าง
ค่ะ
มาผ่านล่าง
เห็นร้องไห้นี่คืออะไรคะ หรือว่านั่งสมาธิเมื่อกี้หันหลัง
แม่เขาไม่พูด
อืม
เขาไม่พูด
แม่เขาไม่พูด
อืมเขาซื้อบอกอะไรบ้างเมื่อกี้นี้บอกว่าอะไรบ้างแม่มา
แม่เขาเห็นลูกหลานมาเขาดีใจ
อ๋อค่ะ
อืม
เขาดีใจเห็นลูกหลานมา ที่ตำหนัก เขามาผ่านร่าง
ก็เลยมาร้องไห้
ดีใจ
ผ่านร่าง
ดีใจอืม
แป๊บเดียว
อืม
หันหน้าทางนี้ครับ สวัสดีแม่ พี่พิกุลนะครับ
ร้อน
ท่านมายังไงนะเมื่อกี้ทำไมร้องไห้นะ
แม่เขามาผ่านร่าง เขาเห็นลูกหลานมาเยอะ
ค่ะ
เขาดีใจ
เขาดีใจ
ดีใจ
เห็นลูกหลานมา FC มาเยอะ
เข้ามาแบบนี้บ่อยไหม ปกติ
นานแล้วไม่ไม่มา
นานๆที่จะเข้า
นาน
เข้ามาแบบไหนเวลาเข้ามาเนี่ย ปกติ
มาเหมือน เหมือนลมพัดมา
แล้วก็
วูบ
จำอะไรไม่ได้
แต่รู้ว่ารู้สึก
อืม
แต่มันรู้สึกตัวอยู่แต่
ว่าเข้าร่าง
แต่มันมัน มันบังคับตัวเองไม่ได้
บังคับตัวเองไม่ได้
แต่แม่สัมผัสว่าท่านเข้าร่าง แต่ตัวเลขที่ได้บอกไหมคะ ไม่มีตัวเลข
ท่านไม่ได้บอก
บอกจะถามตัวเลขเงียบเลย
ท่านแค่ดีใจเห็นลูกหลานมา
ท่านบอก
ท่านมาผ่านร่างเฉยๆ ท่านไม่ได้สวมไม่ได้อะไร
อืม
แค่ผ่านแวบหนึ่ง อืมครับ
เห็นพี่พันธุ์พูดเมื่อกี้ว่าคลิปที่แล้วงวดที่แล้วก็คือให้ตัวเลขผ่านเลขทูปงวดนี้คุณแม่ฝันไหมคะ
อืม ไม่
ไม่ฝัน
ไม่ฝัน
ไม่
แต่แต่ก็ฝัน
อืม
จำได้ไหม
ฝันเห็นอันนี้อยู่ ไม่พูดฝันดีกว่า เอาเลขทูบดีกว่า
อืมตัวเลขเยอะ อืมนิด
เดี๋ยวมันจะสับสนกัน
อ๋อ นิดหน่อยก็ได้เป็นไรแต่เผื่อฟันดี
ค่ะมันเผื่อว่ามันตรงกันเนาะฝันดี มันมีเลขฝันแล้วก็เลขทูป
งั้นก็เล่าความเป็นไปเป็นมาที่มีญาณจิตกับ แม่วิรวันเป็นยังไงนะแต่ก่อนเป็นยังไงฝันที่ยังไงแต่ก่อน
อ๋อ แต่ก่อนก็ฝันก่อนที่จะมารู้จักปู่ใหม่ ๆ ที่ปู่ตอนนั้นปู่ก็เพิ่งเพิ่งรับขันปู่ยังยังยังไม่เก่งยังไม่นี่เท่าไหร่ปู่เพิ่งรับขันได้ปีสองปีก็มารู้จักก็มา
อืม
มายังไม่ได้ยกสารอะไรให้แม่ นี่มารู้จักมาเหยียบครั้งแรกเลย มาเหยียบสถานที่ตำหนักปู่นี่ครั้งแรก
ค่ะ
แม่เขาตามไปเขาตามไปกระซิบบอก บอกเลข บอกว่า อยากรวยไหม
ค่ะ
ถ้าอยากรวยแม่จะให้โชค แล้วก็ยกตั้งศาลให้ด้วย แล้วปู่บอกว่าแม่วิลาวันแต่ตัวเองก็ไม่เชื่อ ทางร่างนี้ไม่เชื่อ
ค่ะ
ก็ยังสับสนอยู่ ไปบอกประมาณแปดงวดติด
ได้ติดต่อกัน
ตอนนั้นเป็นงวดติด
แต่ไม่แต่นี่เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยเล่นหวยนะ
ไม่ค่อยพูด
ถ้าซื้อก็ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท แต่ตอนแรกซื้อ อันนั้นกล้าหน่อยครั้งแรกเลยที่บอก ถูกได้กับสองหมื่นแค่นั้นเอง นอกนั้นก็ไม่ได้หกสิบบาทแปดสิบบาท
หลังจากงวดที่แปดแล้ว คุณแม่ได้เคยได้อีกไหม
ก็ได้กับติดกับปอยนี่นี่คนไอ้งวดที่ผ่านมาหกศูนย์ไม่ก็ได้ ได้แต่ซื้อห้าบาทเอง
ส่วนมากจะมาเข้าฝัน
ซื้อศูนย์หกได้ได้บนห้าบาท ล่างก็ห้าบาท
ไม่เคยเล่นเยอะ
ไม่เคยซื้อเยอะ
อืม
ได้จากความฝันหรือว่าได้จากการจุดธูปส่วนใหญ่
ก็บางทีก็ตีฝันบ้างส่วนส่วนมากก็จะจุดธูป
จุดที่นี่ มาขอที่นี่
ส่วนมากก็จุดที่นี่ ที่บ้านจุดก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ที่บ้านสามตัวตรงตั้งหลายงวดแต่ไม่ไม่ไม่เคยซื้อ
อื
เหมือนงวดที่แล้วก็ไม่ได้ซื้อเอามาจุดอยู่ตรงนี้
งวด
ส่วนมาก
จุดทุกงวดได้ทุกงวด
มันแต่ก็มีพลาดบ้าง มันมีพลาดบ้าง บางทีก็พลาดไปสองงวดติดก็มี แล้วก็บางทีก็ได้สองงวดติดสามงวดติดแต่ แต่ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีดวง
ปกติคุณแม่จุดขอเลขนี้จะมีการบนบานไหมคะ
ไม่ซื้อ ไม่ได้บนบานนะ
ขอเลย
ขอขอ คือ แม่จะขอว่าถ้าแม่นี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานที่ตรงนี้ ถ้าเป็นร่างของแม่วิลวันจริง ๆ ที่กลับชาติมาเกิด ก็ให้แม่ประทานโชค เปิดโชค เปิดดวงให้ลูกหลานอย่างนี้ก็บอกแค่นี้ แล้วก็จะได้มาอยู่กับปู่สวดมนต์ช่วย ช่วยสถานที่ตรงนี้ ก็เดินกับปู่จะบอกเขาอย่างนี้ตลอด แต่เขาก็มีพลาดบ้างไม่ใช่เขาจะให้ถูกทุกงวดเนาะ
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
มันก็
สามตัว เลขทูป
เลขทูปมาแล้วบอก
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งทุกคนครับ
ค่ะ
เลขทูปเจ็ดศูนย์หนึ่ง
น่าจะเป็นเลขหนึ่งนะ ตัวสุดท้ายเนี่ย แต่ยังมองไม่ชัดตัวเลขหนึ่ง
กล้องขยายไม่ได้
เลขทูปนะคะเจ็ดศูนย์ชัดนะคะ
แต่แต่งวดนี้ไม่รู้จะเข้าไหมแต่แต่แม่ครูก็จุดพี่สาวก็จุดทางนู้นก็สลับกัน
อืม
งวดที่แล้ว แม่ครูก็ได้สี่หกสองแต่ทางนี้ได้หกสองสี่ถ้าเออไม่ใช่สองหกสี่ถ้าถ้าเราซื้อขึ้นมันก็หกสี่ตรงเหมือนกันเนาะถ้า
อืม
ค่ะ
เราซื้อข้างล่างขึ้นบนอย่างนี้นะ
หกสองเหมือนกันอืม
หนึ่งแล้วนะเจ็ดศูนย์หนึ่งนะน่าจะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งแต่ยังไม่ชัดนะ
เอาแม่วีรวันดูให้หน่อยสิ
ตัวสุดท้ายนะ
แม่พี่พี่กุลเลขอะไรเอ่ย
เลขอะไรคะแม่
ไปดูใกล้ๆหนะครับ
เจ็ดศูนย์หนึ่งแหละน่าจะใช่
เจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะ
จ้ะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ
ก็
FC เนาะเห็นเต็มเต็มๆละ
ขยายหน้าจอเลยครับ
เลขธูป
เจ็ด
เจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะ
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดก็ได้เด้อ
เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ไปต่างประเทศก็ได้
วันนี้เนาะเพื่อนบ้าน
พี่พิกุลนะครับ แม่พิกุลนะครับ จุดธูปให้นะครับ และในขณะที่จุดก็ แม่วิลาวันมาผ่านร่างพอดีเนาะกำลังอธิษฐานจิตพอดีเลยเมื่อกี้นี้ร้องไห้ท่านดีใจ ท่านอาจจะให้แล้วมั้งสามตัว
ดีใจที่เห็นลูกหลานมา เยอะแยะ
อืมร้องไห้ดูอีกรอบได้ไหมนี่ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ผ่านร่างแล้วพี่
ไม่ได้ผ่าน
ค่ะ
แสดงว่าไม่ได้แล้วตอนนี้ มีแต่
ได้ตัวเลขแล้ว
ได้ตัวเลขแล้ว
ไม่รู้เรื่องแล้ว
ได้ตัวเลขแล้ว
มีแต่รอยยิ้มเลยตอนนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วทูบยังไม่หมดเลยนะเพิ่งไหม้เนาะ
นี่นะคะก็
เข้าผ่านร่างไหมพี่
ทุกคนอืม
คุณแม่พิกุลนะคะ
นะคะ
เมื่อสักเมื่อสักครู่นะคะก็
ไม่คือถ้าถ้าพูดตรงๆแม่ไม่ค่อยอยากให้
แม่วิลาวัลย์นะคะเข้ามาผ่านร่างนะร้องไห้นะคะ
ให้เขา มาเต็มอ่ะ
มาเต็ม
ไม่อยากให้มาเต็มอ่ะ
พี่กุลก็มา
ทำไม
คือไม่จะบังคับไม่ให้ไม่ให้
แม่เพิ่งผ่านร่าง
ไม่ให้เข้าร่าง
สื่อให้เห็นว่า
เต็ม อื
เราต้องตั้งสติ
แต่เขาเต็มแล้วเหนื่อยไหมหรือเหนื่อยหรือยังไง
เหนื่อย
มันไม่เหนื่อยหรอกแต่ว่าไม่ไม่อยากให้เขามาเต็มนะ
ค่ะ
ถ้าเข้ามาสามตัวเต็มเต็มๆก็น่าให้ให้เข้านะถ้าเข้าบ่อยนะครับ
ถ้าเข้ามาสามตัวเนาะ
เข้ามาสามตัวเต็มเต็มๆไม่อยากให้เข้าทุกวัน นะ
แต่ว่ายังได้สามตัวเลขทูบอยู่
ได้สามตัว
ตัดเล่นด้วยนะ FC เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
อาเลข โบ FC เลขอะไรนะครับผม เลขเลขธูปเลขอะไรนะครับบอก FC นะครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งเลขธูป
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ชอบไหม
คุณแม่พิกุล
ก็
จุดที่ตำหนักแม่
จะเข้าเหมือนงวดที่แล้วไหมก็ลองดูก็
วิลาวัลย์เนาะ ให้ FC นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
เป็นแนวทางนะก็อย่าพากันเล่นเยอะ
ครับเป็นแนวทาง
รัฐบาล
เล่นน้อยเอา
เนาะ
ไทย
ครับอ่า
หรือ
เพราะว่ามัน
ไป
การเสี่ยงดวงมันก็ไม่แน่นอนเนาะ
ต่างประเทศ
ฝากกดไลค์กดแชร์ FC นะเป็นแนวทางกับแม่พิกุลนะครับ
ไปกับแม่วันได้เนาะ
คุณนะคะ คุณแม่พิกุล
นี่เป็นเพียงแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
ขอบคุณแม่พิกุลพี่พิกุลนะครับสาธุสาธุ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม